สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตตัว Locator นะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันดึงผู้เล่นนะครับแต่จะใช้ได้สำหรับ Locator อย่างเดียวนะพวก Internal แล้วก็ Full Option อะไรอย่างนี้จะไม่ได้มีให้นะแล้วก็สามารถดึงได้แค่เฉพาะ Star Commu นะครับเอาไว้เลื้อนๆอะไรอย่างนี้นะเปิดขึ้นมาปุ๊บก็หน้าโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม Locator ให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็นมอนิเตอร์นะแล้วก็ให้เรื่องนี้นะครับ Bring Player กดไป1ทีนะครับแล้วก็ให้กลับมานะพับเมนูไปเขียน F8 แล้วก็เขียน MASS นะแค่นี้นะครับแล้วก็กด Y แล้วก็กด E นะครับนี่นะกด Y ก็คือการเก็บ ID ผู้เล่นที่อยู่รอบตัวเรานะครับหรือถ้าจะดึงอีกรอบนึงก็กด E นะครับ พอว้ามาที่อื่นใหม่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ให้มากด Y นะครับก็คือจะเก็บ ID ผู้เล่นระยะเลยนะแล้วก็กด E นี่นะครับ ก็ดึงมา นี่นะว้ามาใหม่เสร็จปุ๊บกด Y นะครับกด E
โอ้ย
ไอเดียวโห
อีหัวโพนี่อีเลว
โหนี่พ่อเบอร์อีดอกไอ้เหี้ย
ตัว
ไอโพนี่เลวใครเล่น Free Fire
มึงเลยเหี้ยปัญญาอ่อนเหมือนมึงเลย
ไอโพนี่ไอเลวไอโพนี่ไอเลว
เนี่ยผมเก็บแรกมาแล้ว มาแล้วมาเพียบเลย
โอ้ยควาย
นี่คนละห้องเหรอเอ้ยห้องเดียวกัน เออกูตาย
อยู่ไหนมึงเปิด God Mode ไปดิ อยู่เฉยนะปล่อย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 เลยบัสปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
รวมละผมรวมมาแล้วรวมมาแล้ว บอกกูขยับไม่ได้ไปเอายิงซ้ายดิ
กูเอาหมดอ่ะไอ้บัสใครยังไม่ตายอ่ะคือนอนคือหลับหมดอ่ะกูบอกเลย เดี๋ยวรอแยกก่อน ตายเฮ้ยมาชุบเพื่อนเฮ้ยมาชุบเพื่อน ไอ้บัสไปไปไปบัสบัสไปไปไปมันไปมันยิงอยู่
ผมตายเนียนเนียนจัดเลย ลองใครพี่อาร์พีจี
มามามา เปิด training mode แล้วกันงั้นอ่ะ
มาปินไทยนะ
มา เฮ้ยแตก
ไม่มีใครสนใจกูหรอก
แตก หลับ
กูยอม
316517ใช่ปะ
หลับ เปิด full system ดีกว่า หรือวงแม่งเลย
ผมเรียกดิ
ไม่เรียกห้องเลยเรียกห้องเลย
แทงน้ำเงิน200อ่ะน้ำเงินชนะว่ะ
มาเด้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 
ตาย
มาดิ
ตาย ตาย
กลืนอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะ
มาดิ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 ตามมาดิ
เฮ้ยมึงไปทุกห้องเลยป่ะนี่แล้วมึงจดจองห้องเฮียนี่นี่
อุ้ยใครไปทำ
เออใครไปทำอะไรวะเฮียไอ้วัดเมื่อกี้มึงดึงใช่
กูจะได้โอ้กูหายเลย
ไป
Dearquiz Store Dearquiz Store
เขาตีกูนั่งแอคไง
เฮ้ยพี่ชายสี
ดึงแบบนี้ก็น่าจะมีร้านเดียว
คุยอะไรกัน
เอ้า
คนเดียว
แล้วเจ๊เป็นไรอะเจ๊เจ๊อย่า
เดือดร้อนทำไมอ่ะกูไม่ได้
เจ๊อย่าวี
เฮ้ย
เจ๊อย่าวีน
เรียกรวมดิ
เจ๊อย่าวีนมันแสบหูเจ๊อย่าวีนมันแสบหู เจ๊อย่าวี
เสียงเมื่อเสียงเมื่อเสียงเมื่อตอนเนี้ย
ไม่ จริง
เสียงเมื่อ
ไม่จริง
เสียงเมื่อ
ไม่จริงอ่ะ
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เออ
ไม่เจ๊อย่าวีน
เงียบดิเงียบดิน้องเงียบดิ
ไม่
เออน้องเงียบดิเออเขาว่าเนี่ย
งงแง
ลงกูลื้อดิลงกูลื้อดิ
ได้แล้วคือได้แล้ว
เฮ้ย Winterfell เอ้ย
ตะโกนใจครับ
หัวห้องมึงก็อยู่ห้องดีสัตว์เอ้ย
หัวห้องมันรู้ความไหมนี่
กันนี่มาเล่นอะไรกันนี่
ไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ห้องดิไอ้หัวห้องเอ้ยไอ้ควายเอ้ย
โหลพี่ใจเย็น
โหทุกไม้ที่กูออกมีคนตายอ่ะบัส
โอ้มันเต็มบบเลยมาก
ไอ้สัส
อ๋อ
มึงมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้ว
เฮ้ยไอ Dearquiz มันมาเฮียเอ้ย
โอ้โห
มาหาเอาโทษที
โหลตัว
โหลมาเมื่อไหร่จะอัปเดตเนี่ยอัปเดตดีอัปเดตลงห้องขายจะซื้อเนี่ยแม่งมาเล่นอย่างเดียวไม่ขายจะมาเล่นหาพวกมึงไงวะ
ได้แม้แต่นิดเดียวเลยครับน้องๆขวาไม่เห็นตายเลยเห็นไหมกูรู้นะไอ้ตัวไหนโปรไอ้เหี้ยบอล
มาอยู่สนุนเลย
เออเดี๋ยวกูไปซื้อร้านมึงมึงอย่าเพิ่งดึงดิ
โอ้ยไอ้เฮียเพิ่งซื้อไวลิสมาแม่งฆ่าไป500กว่าตัวแล้วว่ะไอ้เฮียโคตรโหดเลยว่ะไอ้สัตว์
เออมึงก็ฆ่าไปเถอะแต่กูไปซื้อ
ไอ้เฮีย X3D แม่งแรงจัดเลยว่ะไอ้เฮียเอ้ยเพิ่งประกอบคอมมาใหม่เย็ดแม่
เหี้ยอะไรของมึง
กูเฟรมลั่นจัดไอ้เฮียเฟรมลั่นจัดโอ้โห
เออแม่งดึงอ่ะดึงอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์ร้านมึงกูซื้อแน่กูใช้อยู่ไอ้สัตว์
สวยสวยเจอแม่งรีละ
คุณเบน